สวัสดีค่ะวันนี้เรามาถอนฟันกันนะคะ วันนี้ช่วงนี้โควิดเยอะไปหาหมอไม่ได้จะมาถอนฟันที่บ้านค่ะ
ยิงฟัน
จ้า
อ่ะเริ่มเลย
ฟันน้ำนมนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า หนูเนี่ยรู้ได้ไงว่าฟันสองซี่นี้เป็นฟันน้ำนมเลยต้องกินข้าวต้ม ถ้าทุกคนรู้อย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยอย่าลืมดูคอมเมนต์ในใต้ข้างล่างด้วยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ
มาดิ อ่าโอ้โห เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมาก ยังไม่ได้รัดเลย แล้วก็ทำเหมือนอันนี้เลยหนึ่งสอง กัดกัดฟันไว้ เดี๋ยวดิยังไม่ได้กดฟันเอาเอาอ้าปากให้แม่ฟันเอากดลงก่อนเร็วๆอ้าปากก่อน
พี่อาปาก
มันจะหลุดอีกแล้วนี่ เร็ว เอาไหน
หนูเอาหนูที่เอาไปข้างบนกัดปากตรงเนี้ย
อืม เอาเร็วๆเร็วๆค่ะ
มันก็หลุดเลย
ค่อยๆค่อยๆหนูนั่งนิ่งๆสิ
มันหลุดได้ไงที่เรา ในนี้ไม่ได้หนูดีใจ
นะเร็วๆเอานั่งดิ
หนูนั่งนิ่งๆหนูนั่งนิ่งๆไม่ได้หรอกคือว่าหนูดีใจ
อ่าเร็วๆค่ะหลุดแล้ว
หนูนั่งนิ่งๆจัง จม จม หนูปากหนูปากหนูปากหนูแม่แม่ปากหนู
อ่ะอ่ะ อ๋ออ่ะหลุดหลุดอีกแล้วเนี่ยหลุดอีกแล้วเนี่ยเร็วๆเดี๋ยวแม่รัดก่อนแม่รัดก่อน
เร็ว
ยังไม่ได้ดึงเลยยังไม่ได้ หล่นลงเลยเนี่ยมันจับมือแม่ไปโอ้ย มาไหนเร็วๆอันหนึ่งสองอันเร็วๆอ่ะ อ่ะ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 
หนูดีใจ ไม่ได้ฟัง หนูน้ำลายก่อน เขาหลุดแล้ว
ยิงฟัน
ค่ะ
ยิงฟันดีๆสิ อ้ายฟันเหรอ
ให้หล่อนะ
หลุดมาแล้วเย้
หาให้หนูหน่อยหาให้หนูโอ้
ยิงฟันนี่บอก
เก่งมากเลยลูก
ไม่เอาน้ำเกลือมาไป
โอเคไปแล้วนะคะบ๊ายบายบอกดิ
สวัสดีค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะแล้วครั้งหน้าเราพบกันใหม่นะคะ อัญญาพรถอนฟันหรือ ว่าอัญญาพาทำอาหารก็ได้นะคะ บ๊ายบาย เวลาเราจะขึ้นนอนเราถอดฟันเสร็จปุ๊บแล้วเราต้องพูดกับนางฟ้าว่าอะไร ว่า นางฟ้าขาหนูถอนฟันได้แล้วนะคะ หนูอยากได้ของเล่นบาร์บี้ค่ะ เอามาให้เอามาเอามาให้หนูหน่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ